สนับสนุนโดยสภาธุรกิจตลาดทุนไทยยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ป่วยโรคมะเรงบนความสำเร็จระดับโลกด้วยผลงานวิจัยจากผลไม้บมั่งคุด งานนี้บริษัทเอเชียนไฟสุติดข้อจำกัดมหาชนหรือแอปโก้และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยคณะนักวิจัยศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยก็ได้ต่อยอดงานวิจัยเมื่อ35ปีที่ผ่านมาซึ่งทางคณะวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินได้สกัดสารจากเปลือกมังคุดที่มีอยู่ในปริมาณมากและพบว่าสาร GM1 ที่สกัดได้มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อแบคท,ทีเรียที่ดื้อต่อยาปฏิชีวนะราคาแพงต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินอี และยังสามารถกำจัดเซลล์มะเร็งในหลอดทดลองได้อย่างมีประสิทธิภาพล่าสุดมังคุดไทยได้สร้างความตื่นตันลึงให้วงการแพทย์ทั่วโลกอีกครั้งจากการดำเนินโครงการวิจัยร่วมระหว่างแอปโกและมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยพบว่าสูตรธรรมชาติหรือ BIM ที่สกัดได้จากฝรั่งงาดำถั่วเหลืองใบบัวบกและมี GM 1ผสมอยู่ในการปรับระดับภูมิคุ้มกัน สามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆจึงน่าที่จะใช้เพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งได้เนื่องจาก BIM ได้สร้างเม็ดเลือดขาว TH1 เพิ่มขึ้น2เท่าและเม็ดเลือดขาว TH17 เพิ่มขึ้นถึง5เท่าจึงทำให้สามารถใช้ดูแลสุขภาพของผู้ที่มีปัญหาหลากหลายจากภาวะภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลในร่างกายงานนี้หัวหน้าคณะวิจัยส่วนวิจัยและพัฒนามังคุดไทยได้ตอกย้ำว่าแม้อาหารเสริม B I M ไม่ใช่ยานรักษารโรคมะเร็งแต่ความสำเร็จครั้งนี้ก็ยืนยันได้ว่าจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งได้อย่างแน่นอน ทั่วโลกขณะนี้มีความพยายามที่จะเพาะ TS17 ขึ้นมาแล้วก็ใช้เป็นยารักษามะเร็งนะฮะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างแล้วก็มีผลข้างเคียงแต่การบเนินการลักษณะนี้จะต้องมีการพัฒนานอย่างต่อเนื่องจกกนกระทั่งได้ผลปลอดภัยแน่นอนและไม่มีผลข้างเคียงดังนั้นเป็นสิ่งที่ดําเนินการมาเป็นเวลา 2- 3ปีคณะนักวิจัยบิมของเราได้ใช้ p s 1 7ซึ่งสร้างจากการใช้สารสกัดธรรมชาติอย่างที่ผมบอกไปเป็นการผสมระหว่างสารสกัด มังคุดงาดำถั่วลังฝรั่งบัวบกเข้าไปแล้วก็สร้าง TS18 ขึ้นมานะครับแล้วผู้ที่บริโภคผลิตภัณฑ์เนี้ยในระยะ3-4ปีที่ผ่านมาก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพราะฉะนั้นเราบอกไม่ได้ว่าเราจะช่วยรักษามะเร็งเพราะปูดไปก็ผิดนะครับเพราะอาหารจะ,จ,ะจะรักษาไม่ได้ตามกฎของอยอ สิ่งที่เราจะพูดได้ก็คือว่าได้มีการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเหล่านี้ขึ้นมาแน่นอนบางรายก็มีชีวิตยืนยาวนานขึ้นบางรายนี่ยืนยาวนานขึ้นมา3ปี4ปีนะครับวันศุกร์วันนี้สิ่งที่เราพูดได้ก็เพียงว่าพิพันธ์ Operation ่นบินเพิ่มชีวิตให้กับเวลาเพิ่มเวลาให้กับชีวิตเราอยากจะบอกว่านิมิตชีวิตใหม่แต่ก็เสี่ยงว่ามันจะทำให้เกิดต้องข้าใจผิด แต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือว่างานวิจัยของเราที่ทํามาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา35ปีอันนี้เรากำลังส่งผลให้กับการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่ทนทุกข์ทรมานไม่เพียงแต่ในประเทศไทยแต่ว่ามันไปถึงระดับสากลแล้วเราคือผู้นําของโลกในขณะนี้ในการสร้าง TS17 ด้วยวิธีการที่ปลอดภยัยให้ผู้บริโภคได้ใช้โดยที่ไม่ผูดผลตั้งเทียนใดๆแล้วก็ในอนาคตอันใ,นใกล้เราก็จะมีการเปิดบ,บริษัท ที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์เน,นี้ยเป็นบริษัทธุรกิจเครือข่ายเป็น World Network นะครับเป็นเครือข่ายทั่วโลกนะฮะเน้นเรื่องการนำผลิตภัณฑ์สร้างภูมิคุ้มกันให้สมรุลกูผู้ผป่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยมะเร็งเราจะเน้นในในกลุ่มวงการแพทย์และศูนย์สุขภาพนะฮะทั่วโลกเพื่อให้การแนะน,นำผลิตภัณฑ์สู่ผู้ป่พวกเนี่ยเป็นไปด้วยความถูกต้องและปลอดภัย